กราบสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้โอ้โหอาหารหลากหลายลายตาอีกแล้ว <laughs> อืม อืม ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ย แค่ดื่มน้ำก็แซ่บก็อร่อยนะคะ คือวันนี้เมนูหลากหลายและลานตามากนะคะ เช่นเคยก็ ไก่ทอดของเรา วันนี้ทำเยอะมาก เพราะว่า แม่มันมีเรื่องเล่าตอนแรกอะแม่คือจะมีเพื่อนมากินข้าวด้วยที่บ้าน แต่เผอิญว่า เออคือนางอะจะมาทำงานโซนนี้ แล้วเผอิญว่า เมื่อเช้าเนี่ยถูกเปลี่ยน ถูกเปลี่ยนตาราง เออ ก็เลยได้ได้อยู่ที่ <laughs> ตรงใกล้ๆ เออ ใกล้ๆออฟฟิศเนาะ แล้วช่วงบ่ายๆนางถึงจะมา ทีเนี้ย ฉันก็ทำกับข้าวไว้เยอะมาก รอนาง แต่ว่า <laughs> นางจะมาประมาณอีกสัก เออชั่วโมงกว่า ซึ่งอีฉันรอไม่ได้ค่ะ อีฉันหิวข้าวมาก ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงสวีเดนแล้ว ฉันหิวข้าวมาก คือนางจะมาประมาณแบบบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ย ฉันรอไม่ไหวจ้ะ ฉันเลยจะกินก่อน เนาะ ก็พริกปลากระป๋องจากเมื่อวานวันนี้ก็น่าจะหมดนะคะ แล้วก็มีตำแตงแม่ตำแตง อ่า นี่ แล้วก็เป็น เอ่อ อะไรนะ แหนม อบแหนมนะจ๊ะ แล้วก็ผักของเรานะคะ ผักของเราเยอะแยะเช่นเคยนะจ๊ะแม่จ๋า อ่ะ มา มากินข้าวกันแม่ค่ะ อืม คือ รอนานมาก ตอนแรกก็นึกว่านางจะมาถึงประมาณสักห้าโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ไง เราก็ทำ ลุกขึ้นมาทำกับข้าวโน่นนี่นั่นตั้งแต่ประมาณ ก่อน น่าจะก่อนห้าโมงสี่โมง สี่โมงสี่สิบวันนั้นมั้ง อืม อืม แล้วทีเนี้ย มัน มันเกินเวลามันใกล้เที่ยงมั้ง พอเลยโทรไปว่าเมื่อไหร่จะมา <laughs> ที่ไหนได้เปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ แม่ น้ำพริกปลากระป๋องกับ มะเขือ เน้นๆแม่ อืม อืม <laughs> อืม คำใหญ่เกิน อืม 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 โอ้ยมีแต่ของอร่อยมาก มีแต่ของอร่อย อืม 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 อร่อย อืม อืม นี่ อืม อืม การ การได้กิน อาหารไทย มันคือที่สุด นะ ไม่มีใครมา บ่นโน่นนี่นั่น มันคือที่สุดแล้วของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นยังไง เราต้องกินไว้ก่อน อืม อืม อร่อย วันนี้ไม่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะแม่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่หมดเมื่อวาน อืม อันนี้อยากกินแบบ ข้าวหอมมะลิ เราจัดข้าวหอมมะลิมากินหน่อย แหนมแม่ เอาแหนมไปอบ นะ เลิศ กินแซ่บๆอืม อืม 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 ตำแตงเข้าไป อืม โอ้ อืมอืม อืม อร่อยมากแม่ อืม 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 โอ้ย ป่วยเอาหลายๆแม่ โอ้ยมันตัวไม่ขึ้น ขึ้นแค่นี้ อืม อืม อืมเอาเยอะๆแม่ อืม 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 อร่อย อืม อืม โอ้ ช่วงนี้ไดเอทกินมื้อเดียวนะแม่ กินมื้อเดียวให้สุดๆไปเลยจ้า กินหนึ่งชั่วโมงให้มันสุดๆไปเลย แล้วเราก็ไม่มีมื้อเย็นนะคะ ไม่มีมื้อใดๆทั้งนั้น ต่อไปคือการกินน้ำทั้งวัน อืม โอ้ย ทำไม ต้องม้วนต้องพัน ไม่ม้วนไม่พันไม่ได้ อืม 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 รู้สึกว่า ผักจะติดฟันหมดแหละ ทุกซอกมุมแล้วแม่ อืม อืม กินเพลินเลยอะ น้ำพริกปลากระป๋องเป็นอะไรที่กินเพลินมากแม่ อืม อืมอร่อย